สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับผมเฮียตั้มหำต่ง channel มื้อนี้พระอาจารย์ตั้มวังดูเว้ย
อาจารย์ไข่
มาซื้อโทรศัพท์อยู่บ่ซื้อให้พระอีกมื้อนี้
เสียอาจารย์ไข่ครับนะ
โอ้โหจะให้ทุกคนมีช่องยูทูบ
สวัสดีครับผมต้องดู
เป็นของเจ้าของครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อาจารย์ไข่ทางดำ
เสียอาจารย์ไข่
ผม
เนี่ยสวัสดีซื้อยังล่ะ
อ๋อสวัสดีครับรอบสองอ่ะดิ ใครทางดำวันนี้ผมมาเรียกไอ้โทรศัพท์ใหม่ ไอ้เครื่องนั้นมันควันพอข้ามมันก็ดับ เบิด
อาจารย์อ๊อดกับสิได้อีกเครื่องนึงอาจารย์ไข่กับสิได้อีกเครื่องนึงเอาสบายกระเป๋าแล้วพี่น้องเมื่อวานอาจารย์ตั้มกะ
เครื่องเก่า
ได้ไปหนึ่งเครื่องพี่น้อง
ครับ
ใจหลายเนาะอาจจะเป็นอาจารย์อ๊อดกับสิเฮ็ดช่องเฮ็ดให้เลย กะฮัดไทยฮัดหยังเอาละกะอาจารย์ไข่เนาะ อ่าผมเอาเบิ้งรุ่นใด ตัวไหนดีพี่แนะนำหน่อยพี่
เอาเอา
อยากได้เป็นแบบถ่ายวิดีโอลง ยูทูบ อย่างเงี้ยพี่
อ่าก็มีตัวเนี้ยครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่
รุ่นใหม่
นะครับ ตัวนี้รุ่นเนี่ยครับ ตัวนี้แรมสามรอมสามสิบสองของ vivo เนี่ยครับ แล้วก็จะเป็นสีใหม่ด้วย นะครับ
อ๋อ
สีใหม่ ตัวเก่ามันจะเป็นออกสีออกน้ำเงินน้ำเงินนะครับ
ตัวนี้
ตัวนี้จะเป็นสีใหม่สีออกสีฟ้า ออก two-tone
ครับผม
เอาตัวไหน
วันนี้เอาสองเครื่องลดได้ไหมพี่
ตัวไหนครับ
เอาตัวไหนเอาตัวไหน
อ่าลดลดได้ครับลดได้
หรือลดหรือของแถมพี่
เอ่อถ้าไม่ลดก็เอาเป็นของแถมเอาของแถมจะคุ้มกว่า
เอาเป็นของแถมนะพี่ได้ซิมได้ฟิล์มได้เคส
ครับแถมซิม แถมซิมแถมฟิล์มใช่ครับผม
โอเคพี่สองเครื่อง ในในอีกเครื่องหนึ่งที่ผมเรียกไว้เมื่อกี้
ไม่
ผม
ฟิล์มติดเครื่องนี้นะ
ใช่แบบ
นี่ครับ
อืมโอ้เอาไปต้องเฮ็ดช่องได้อาจารย์ใครว่าแม่นเงียบอย่างเดียวเลย
นี่ครับ ตัวนี้ตัว
นี่ก็จะเป็นอีกเครื่องหนึ่งครับ
ตัวแรงเลย
ตัวนี้น่าจะเป็นของอาจารย์อ๊อดมั้งนี่
วีโวครับไอ้
โอ้
oppo ได้กล้องดีกว่ากันครับ
ไม่เสียราคาแพงเลย นี่เป็นของอาจารย์ใคร
ตัวนี้กับ ตัวนั้นตัวไหนกล้องดีกว่า
ตัวไหนครับ
เอาตัวกล้องตัวกล้องแจมอ่ะ
ไอ้ oppo อ่ะ
อ่าพอกันครับ
ตัวไหนกล้องแจม
อ๋อ
พอๆกันแต่ตัวนี้มันจะได้ เป็นของ oppo oppo ราคามันจะสูงกว่านิดนึง
ถ่ายภาพชัดนะพี่
ชัดชัดครับ
คือเล่นแล้วไม่สะดุด
พวกนี้ ซี พี ยู Snapdragon เลย
ครับ
ครับ เล่นแล้ว ซี พี ยู ไม่ร้อน เล่นเกมแรงๆอะไร เล่นได้หมด
อ่า
ตัวไหนวะ
จัดไป ตัวใดก็เรียกเอาที่ล่ะอู้อยากได้แบบใด
เอา เอาจานไข่เอาเลย
ก็บ่อยากได้ราคาแพงอยากได้ราคาถูกๆ
อ๋อ
เออ
โอ้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเอาเครื่องนี้เอา
เอาราคาถึกๆกัน นี่แล้วราคาถึกๆเก้าร้อยเก้าสิบนี่มันมันทายได้อยู่บ่นี่
เก้าร้อยเก้าสิบแปดร้อยห้าสิบบ่
มันทายได้อยู่บ่เก้าร้อยเก้าสิบเนี่ยถึกสุดแล้วเนี่ยเออ
เอาแปดร้อยห้าสิบ
เออ
แปดร้อยห้าสิบก็มี
ต้องการแบบราคาคือพ่อได้จงเงินได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกิน
บัดอาจารย์ออดคือเอาแพงแค่นี้เบิ่งพูนน่ะ
สามพันเก้าแล้วเนี่ย
ว้าย
ถึกใจวะ
เราบ่ได้คำนึงถึงการดูการกินของเฮาเนาะ
โอ้ยมันก็กินน้ำกันหมดหลาก็คือใจ
ถึกใจอยู่วะ
เอา
อยู่เตียงหลา
บ่แม่นเอามาบ่แม่นเอาไปเบิ่งหนังโป้เด้
เอาตัว นี้สิ
โอ้ยไปอยู่หันกับเบิ้งโฆษณาปันใจหรอ
แรมหลายๆนะ
นี่นะ
ใช้งานน่ะแรมหลายๆ
เอาตัวนี่นะครับ
บ่บ่กิ๊กหลายบ่กิ๊กหลายมันยังไปนั่นไปนี่
ชอบสีมันอ่ะสีดำ
ครับ
นี่เนาะเป็นสองเครื่องเครื่องใดอาจารย์ไข่เอา
นี่
อาจารย์ไข่เอาเครื่องนี้ไอ้นี้มีกี่สีพี่สีเดียว
ตัวนี้มีอยู่สีเดียวครับ
ตัวตัวนี้นะ
ครับ
ดำหรอว่ามันเก่าเร็ววะ
อีกตัวหนึ่งจะเป็นชมพูไปเลยพี่
ชมพูไม่เอาพี่หวานแหววอาจารย์ออดใช้
ไม่ได้ออก
หวานโพด
ชมพูไม่ดีหรอก
เอาเข้มๆมันล่ะ
อืม
สีดำนี่แหละ
นี่พี่น้อง โอ้นี่ละเอาไปต่อยอดเขาไม่ต้องเอาแบงค์ออกไอโฟนไม่ต้องเอาบ่มีเงินซื้อเบิ่งพุ่นน่ะ
โอ้
สองหมื่นเขาซื้อแบบนี้เขากัดไทยได้
ตัวนี้เดี๋ยวไปเลิกเบอร์ครับ
ไปเลือกเบอร์
เลิกเบอร์
เดี๋ยวดูอาจารย์ไข่เรียกเบอร์พี่น้อง เออ
เลย
ตัวนี้อาจจะเป็น ตัวนี้ อาจจะเป็นล่องช่องไหมด้วยครับผมจะเปิดช่องอีกช่องหนึ่งเป็นแก๊งร้อยสี channel
มาสร้างอีกมากกว่า
นี่แหละเป็นแก๊งร้อยสีเลยพี่น้อง
วันทูก็ เดี๋ยวบัตรประชาชนมานำเลย
บัตรประชาชนเดี๋ยวใส่ของกูก็ได้
คือเบาวะ ไอ้เบาเบา เบาดีวะ
อันนั้นมันใส่โทรศัพท์
เอาเบอร์ใด
อืมสิมักเลขเก้าลงท้ายว่ะ
อันนี้จังเบา
นี่จะบาทวะ
คนเว้าตามพ่อแม่น
เลขเก้าเลขแปดไม่มงคลเลขเก้าเลขแปดได้หมด
อาศัยอันนี้ยังมันเบา
เลขเจ็ด
อันนี้
ใส่
แปด
นี่เบาเดี๋ยวลองเอานี่เบิ้ง
แปดแปดศูนย์ ได้ล่ะ
โอ้โห
โอ้สมัครกับลมเอง
โอ้โห
โอ้โอ้ขอโทษขอโทษ หนักอีหลีว่ะ
เออ
สามลูกได้เดี๋ยวนี้
โอ้ว่ามันเบาเบาดัง
เรียงไปเทียม
อืม
ได้ล่ะ คนเลย
บอมึงเลือกเลยมึงเสียวอันไหน
ละเอียดเบอร์
เรียกเลยเบอร์
มันของมันทุกข้อมัน
เบอร์เบอร์ซิม
นี่ไงวันทูคอ วันทูคอในข้างล่าง
ศูนย์ศูนย์แปดนั่นล่ะ
ใช้ศูนย์ศูนย์แปด
อืม
สามศูนย์ศูนย์แปดนี่ใช่ไหม
แมน
พี่ เป็นตัวนี้ครับสามศูนย์ศูนย์แปดนี่ครับลงท้าย อาจารย์ไทยเรียกเองนะพี่น้อง
ต้นทุกคอนะ
ครับ ใช่พี่
อันนี้มันมีตังในในซิม
เอ้ยเดี๋ยวเติมเอากัน
วะ
ให้เขาเติมให้
ซิมไม่อะนะ
อืม
ธรรมดามันต้องมีเงินในซิมด้วยก็เออก็ลองถามมันมึงอะนะ
อ๋อนานาจะมีอยู่
ไม่มีครับไม่มีต้องไปเติม
อ๋อต้องต้องเติมใหม่ใช่ไหมครับ
ไม่มี โอ้ยเป็นยังเดี๋ยว ละ
อ่ะเดี๋ยวลงทะเบียนครับ
เราเอาเป็น
บัตรประชาชน
โอ้โห ลืมเอาบัตรมาแต่จำ
ควรมึงเดี๋ยวบาทมาบ่
มันต้องใช้
ไม่ได้พี่บัตรประชาชนในโทรศัพท์ก็ได้ครับถ่ายไว้ป่ะ
ฮะ
มีถ่ายไว้บ้างมั้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมขอดูหน่อยนี่ยังโทรศัพท์ถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวก่อน
ขวนขวน
ข่อยก็บ่ได้เอามาคือกันได้บัดนี้
เอาของไฟของ
เอาของขวนก็ได้
เอาว่าของมากวนลงของมึงก่อนก็ได้
บัตรคนนะบัตรเอาบัตรคนก่อนก็ได้
เออ
ตัวอย่างยากสมัยยากเลยเอา
บัตรใช้กวนก่อนก็ได้
บ่เป็นหยังเขาบ่เอาไปว่างระเบิดดอก
เลย เลย
เอาของตากล้องก่อนเนาะเดี๋ยวพี่เอาลงตัวนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะเอาของผมลงเพื่อความสบายใจของเจ้าของบัตร
ได้ครับ
ขออนุญาตเด้อเจ้าของบัตร
อันนี้อันนี้ถ้าเราติดแล้ว ถอดออกได้ไหม
พอได้นะ
มันก็เป็นกาวสองหนาเนาะ
ใช่ใช่ครับ
เอาช่วงหนาว
อ๋อ
เอาไว้เอาไว้ล็อก
ติด ตั้งไว้เลย
ยังสิเป็นลอกไอ้อันนั้นเด้
หลังโทรศัพท์
เนาะครับพี่น้องกะ
โอ้เวลาเขาตั้งเบิ้ง
จังใดก็ฝากติดตามช่อง YouTube นำเด้อครับจะ สร้างสีสันให้พี่น้องได้เบิ่งอาจารย์ตั้มวังดูก็ได้เครื่องไม้กับสีเฮ็ดช่องให้เป็นชื่อช่องของอาจารย์ตั้มวังดูอาจารย์อ๊อดร้อยสี่กะเพิ่นคือสีทายบ่ได้ดอกกะสีอยู่นำกันแหละครับเป็นแก๊งครับเป็นแก๊งตอนนี้
ครับผมกำลัง ร่วมพ้น
รวมพล รวมพลคนบ้าหอย นะครับหรือสถานที่ฟื้นฟูบำบัดผู้ติดหอยนะ <laughs> นี่สิเฮาสิใส่ช่องแบบใดดี
ถ้าแล้วแต่ไอเดียเจ้าเจ้าที่ออกไอเดียแบบไหน
เอออาจารย์ไข่สัญญาด้วยนะว่าได้โทรศัพท์เราจะ
คือต้อง
ถ่ายคลิปถ่ายอาจารย์ไข่เบิ่งตากล้อง
เราว่าเราสิเฮ็ดคลิปของเราอีก
เห็นว่า
ไปเลย
เฮ็ด
หัดถ่ายเอา
ทั้งร้องทั้งเล่นน้ำทั้งร้องทั้งเล่นทั้งมวน
จะเปิดช่องใหม่ สิเปิดช่องใหม่
เฮ้ยบ่ไม่อันเก่า
บ่
ช่อง
เออเอาอัน
บ่
เก่า
เก่าเลย
ไอไอเพจเพจเพจ
แต่ว่าสไตล์ใหม่
เพจจะเปิดไหม
เออคือสิเปิดไอเพจใหม่ จากที่ใครสิกลายเป็นใคร
ครับระบุใบหน้า
ทางดำ
ครับ จะบุกไปหนา
ครับครับ
เจ้าของบัตรใช่ไหมครับ
ใช่ครับเจ้าของบัตร
วัน
ก่อนเดี๋ยวระบุใบหน้าเดี๋ยวขออนุญาตถือก่อนนะครับให้เจ้าของบัตรระบุใบหน้า
แม่เราบอก
เนาะพี่น้องเนาะจังได้ก็ฝากติดตาม ช่องใหม่น้ำนะครับ เป็นแก๊งหลอยซี่ channel นะครับ
ดูก่อนเลยนะครับ
เพราะว่านี่ได้เครื่องนี้ไปก็ตั้งใหม่เลยพี่น้องอืมอ่ะจัดให้ เงิน YouTube ยังไม่ทันได้ออกดอกนี่แหละคือโบนัส มื้อนี้เขามีผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการแบบ
มา
ใจใหญ่ใจสปอร์ต เนาะพี่น้องเฮาสิบ่เอ่ยชื่อว่าเป็นไผให้งบมาประมาณ สองแสน กว่าบาท
อืม
ฮะ
เราเป็น เอฟ ซีข่อย
นี่ธกส
เราเป็นเอฟ
เอ๊ะ
ซี ข่อย
บ่ครับคือแบบเว้าเล่นเนาะบ่มีไผสนับสนุนหรอกอาจจะเป็นเงิน YouTube นี่แหละพี่น้องออก มันก็ออกบ่หลาย
เขาจะบัว
อิหยัง
อ๋อร้อยห้าสิบ
เบิ่งสไตล์การแต่งตัวอาจารย์ไข่เบิ่งอาจารย์ออดใส่รองเท้ายังรอได้พี่น้องขอโทษด้วยครับที่ไทย
สแกนพวกคนละครึ่ง
วนเว้ยยังรออ่ะคือลุงตู่มากเลยเจ้า ฮะอะไรฮะอะไรฮะ
อ่ะ
ห้องแห้งนี่จบครับ
เออพี่น้องประชาชนนะ
หาซื้อหากินแน่
เออ เออถ่ายสุ่มสี่สุ่มห้านะ สุ่มหกไม่ได้นะ
อย่านะ ไม่ได้ไม่ได้ขอล็อกขอล็อก
เออขอร้องนะ เบิ่งอาจารย์ไข่โคตรอินดีพี่น้อง สัญญาแล้วนะอาจารย์ไข่ว่าสิเฮ็ดช่อง อยู่ก็อยู่แต่แบบบ่เฮ็ดบ่หยังเลยพี่น้องนี่ล่ะได้เครื่องใหม่ก็สิเฮ็ด แล้วก็ตามด้วยอาจารย์ตั้มวังดูช่องอาจารย์ตั้มวังดู
โอ้โทษครับ โทษครับมันบ่ผ่านแต่จะสิเฮ็ดเฮ็ดหยังแล้ว
ช่องอาจารย์ไข่ก็จะเป็น ทิศไข่ทางดำมันว่าวะ
ตัวนั้นมันคิดใคร
ไข่ทางดำเออ
มันนี่เอาใครทางดำ
แล้วก็เพจจะเป็นไม่ช่อง YouTube ผู้ติดตามก็จะห้าหมื่น subscribe แล้วครับบ่อัพคลิปวิดีโอยังลงจังเทื่อ นี่ก็จะเป็นทีมงานแก๊งหลอยซี่เนาะพี่น้องเนาะอ่ะ ฝากติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณทุกคนที่ให้การติดตามเนาะฝากช่องไม้ไว้ด้วยนะครับนี่ที่มาซื้อโทรศัพท์นี่สิเฮ็ดช่องไม้เป็นแก๊งหลอยซี่ channel
ครับผม
เนาะพี่น้องอ่ะกราบสวัสดีพี่น้องอ่ะสวัสดีครับ
ครับผม ติดตามนะครับ บ่ผิดหวัง
อ่า อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนนะครับ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ